สวัสดีครับทุกคน KJ WINGMAN นะครับ ช่วงนี้ผมได้ข่าวมาว่า YouTube เนี่ยเขาเพิ่งออกกฎระเบียบใหม่มานะครับเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละ ใครที่ทำช่อง YouTube อยู่แล้วก็เปิดสร้างรายได้ช่องได้แล้วนะครับ ยังไงก็ลองไปศึกษาดูดีๆนะครับกฎระเบียบใหม่นี้ค่อนข้างจะละเอียดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ถูกสร้างโดย เอ ไอ คอนเทนต์ที่ไม่เป็นต้นฉบับไอ้ประเภทที่ไปดูดคลิปคนอื่นมาลงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็คลิปที่มีเด็กและเยาวชนอยู่ในวิดีโอนะครับ ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องกฎ YouTube พวกนี้เยอะนะครับ ยังไงก็ใครที่ทำช่อง YouTube อยู่แล้วก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ลองไปศึกษากฎใหม่ของ YouTube อันนี้ให้ละเอียดดีๆนะครับ แต่ประเด็นที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องเด็กและเยาวชนที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ ช่องของผมฮะเคยเจอแจ้งเตือนเรื่องนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังแล้วก็บอกวิธีการระวังแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เมื่อประมาณปีกว่าๆแล้ว แต่ว่าผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่มีภาพประกอบอะไรมาให้ดูเลยนะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะตกใจอยู่ที่เจอการแจ้งเตือนจาก YouTube มาก็เลยรีบดำเนินการการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้เลยไม่ได้แคปอะไรไว้ให้ดูนะฮะเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยว่าไอ้คลิปที่เป็นปัญหาคือคลิปอะไร มันคือคลิปที่ผมโชว์ควงกระบองไฟพ่นไฟอะไรของผมที่อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละครับ แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันมีข้อความจาก YouTube แจ้งมาเลยว่าเราไม่อนุญาตให้ทำคลิปที่มีเยาวชนและเด็กทำกิจกรรมอันตรายอะไรพวกนี้ แล้วก็ขึ้นแจ้งเตือนแบบติดแดงมาเลย ตื่นเช้ามาเห็นข้อความอันนั้นนี่แบบเหวอเลยครับ ก็แบบเฮ้ยเราทำผิดกฎ YouTube เขาให้หรือว่าเรื่องกิจกรรมอันตรายอะไรพวกนี้ก็นั่งอ่านไอ้ข้อความที่เขาแจ้งเตือนมา แล้วก็ใช้ Google Translate แปลให้ละเอียดเลยนะครับ แต่หลังจากอ่านอย่างละเอียดแล้วนะครับ คุณลองฟังให้ดีนะคลิปของผมคลิปนั้นน่ะมันคือคลิปตัวผมเองที่ผมควงกระบองไฟพ่นไฟอะไรพวกนี้แล้วข้อความทาง YouTube มันแจ้งมาว่าเราไม่อนุญาตให้เด็กและเยาวชนทำกิจกรรมอันตรายอะไรพวกนี้ ผมนี่แบบหืมเด็กและเยาวชน ผมว่าไม่ใช่แล้วนึกออกใช่ไหมมันคือตัวผมไงแล้วผมไม่ใช่เด็กแล้วนึกออกใช่ไหมครับผมก็เลยว่าแบบอืมไม่น่าใช่แล้วน่าจะเป็นระบบ เอ ไอ ของ YouTube ที่ตรวจสอบผิดพลาดแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ตกใจแล้วก็ดำเนินขั้นตอนตามที่เขาแจ้งมาเลยครับว่าช่องยื่นอุทธรณ์ยื่นตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ผมก็ดำเนินการตามที่เขามีช่องไว้ให้ยื่นอุทธรณ์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะโชคดีหน่อยตรงแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยมันสามารถยื่นอุทธรณ์หรือว่าส่งคลิปยื่นอุทธรณ์เป็นภาษาไทยได้ครับฉะนั้นเลยอยากจะบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าใครที่ทำช่อง YouTube อยู่แล้วก็คุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎอะไรจริงๆนะไม่ต้องตกใจครับค่อยๆดำเนินการตามที่เขาบอกเรื่องยื่นอุทธรณ์อะไรพวกนี้ไปครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ไปตามกระบวนการที่เขาเขียนมาให้นะครับผมยังจำข้อความที่ส่งหาเจ้าหน้าที่ YouTube ได้อยู่เลยก็คือผมพิมพ์ไปว่ารบกวนเจ้าหน้าที่นะครับช่วยตรวจสอบคลิปนี้ใหม่หน่อยเนื่องจากว่าไอ้ข้อความที่ส่งมาแจ้งเตือนผมเนี่ยเกี่ยวกับกิจกรรมอันตรายที่เยาวชนทำอะไรพวกนี้แต่ในคลิปนี้ไม่ใช่เยาวชนมันคือตัวผมเองซึ่งผมไม่ใช่เด็กไงผมเลขสามแล้วแล้วก็ ถ้าอยากจะตรวจสอบว่าไม่ใช่เยาวชนจริงๆ สามารถส่งข้อความกลับมาหาได้ประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับไม่เกิน สอง วัน อันนี้ต้องชื่นชมเลยว่าดำเนินการไวมาก ไม่เกิน สอง วันก็มีอีเมลจาก YouTube ส่งกลับมาเลยครับว่าเราขออภัยที่เราตรวจสอบผิดพลาด จากนั้นช่อง YouTube ของผมก็ไม่ติดเหลืองติดแดงอะไรพวกนี้แล้ว แล้วก็เหมือนกับเอาการแจ้งเตือนนี้ออกก็กลับมาสามารถเปิดสร้างรายได้ปกติ ไม่มีไม่มีติดลิขสิทธิ์หรือว่าติดการแจ้งเตือนอะไรใด ๆ ต่อไป นี่แหละครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้ทำผิดกฎอะไรของ YouTube จริงๆนะ คุณไม่ต้องตกใจครับ ค่อยๆ ยื่นเรื่องไปบอกเขา ถ้าเกิดคุณไม่ผิดจริงๆอะยังไงเขาก็คืนสิทธิ์การสร้างรายได้อะไรพวกนี้ให้คุณครับอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ผมชอบมากเลย ทางเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับเขาแนบข้อความอันนี้มาให้ด้วยว่าเขาแนะนำว่าหากทำคลิปที่เป็นการเสี่ยงอันตราย หรือว่าเป็นกิจกรรมอันตราย extreme ต่างๆ อะไรพวกนี้ให้เขียนข้อความนี้ไว้ในคลิปได้เลยครับ เป็นตัวอักษรเล็กๆอ่ะประมาณว่ากิจกรรมนี้เป็นความสามารถพิเศษส่วนบุคคลห้ามลอกเลียนแบบคุณนึกออกใช่ไหมฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำช่องแล้วดูแล้วมันมีแบบกิจกรรมที่ดูแล้วน่าจะเป็นอันตรายเนี่ยเขียนข้อความนี้ประกอบไว้เลยครับ เพื่อไม่ให้ระบบ เอ ไอ ของ YouTube เนี่ยมันตรวจสอบผิดพลาดเหมือนเจอผมว่าแบบหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือกูควรจะดีใจใช่ไหมว่ากูหน้าเด็กอะไรอย่างงี้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับ อย่าลืมนะฮะใครที่ทำช่อง YouTube แล้วก็เปิดสร้างรายได้อยู่ตอนนี้ อย่าลืมไปศึกษากฎใหม่ของ YouTube ดีๆนะครับ อย่างที่บอกนะฮะค่อนข้างจะละเอียดอยู่ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ช่องที่เหมือนเจอผลกระทบเขาให้เลยแหละ ลองไปศึกษาดูนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ